สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้กับมาอยู่กับ ตลาดนัดบ้านนาฝายนะครับ ตรงกับเช้าวันศุกร์ที่จงรักวันที่เท่าไหร่มื้อเนี่ย
ตุมาตุมา
วันที่หกที่จงรัก
วันที่หกมื้อนะ
ครับ เช้าวันศุกร์ครับตลาดนัดบ้านนาฝายเอามาอยู่กับพ่อมาพ่อมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อมามาพ่อกับอยู่ตลาดนัดบ้านนาฝายเนาะได้มาจากตัวพ่อ
เออ ประมาณสามตัว
สามตัวโอ้ตัวผูกงามๆตัวเนี่ยพ่อเนาะ อืม สีแดง สีแดง สองตัวสีขาวตัวหนึ่ง งัวประมาณประมาณจะเดือนนะพ่อนี่เหรอ จะเดือนพ่อหกเดือนได้บ่หกเจ็ดเดือนเนาะ
เออ
พ่อเปิดไปตัวเท่าไหร่นี่พ่อ
อะไรนะเชียนเอาไปลง
เอาไปลงระวังไหน
ให้แค่บ้านนะ
หืม เขาเปิดเท่าไหร่นี่
แปดพันเก้าพัน
อืมตัวละแปดพันเก้าพันเดี๋ยว เอาเอาคุยกับพ่อกันกัน เนี่ยครับของเราห้องไว้สามตัวรถยกได้อีกดีครับเด้อพี่น้อง ตัวนี้เก้าพันตัวนี้แปดพันตัวขาวเด้อพ่อ ตัวขาวเด้อ
ตัวข่าวเจ็ดพัน
เจ็ดพันเออตัวนี้นี่เก้าพันครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นราคาห้องของเรานะครับเด้อตัวผู้เอาข้อของเราครับ เออเอากำลังขายอยู่
สองหมื่นสี่
ไปเห็นอันเป็นประตูอันหมุนทางกัน
ครับคันแมนยกเบิดกะเราก็ขายให้อยู่ครับ คันแมนยกเบิดเป็นตกตัวละแปดพัน เนี่ยครับ มาเป็นตลาดกับของพ่อมาครับพี่น้อง สายผูงามๆพี่น้องเด้อเนี่ย เราเปิดไปตัวละ ตัวนี้เก้าพันตัวนี้เจ็ดพันตัวนั้นแปดพันถ้าสามตัวยกได้อีกครับลดได้อีกครับพี่น้อง ของพ่อมานะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เราจะไปถามเราให้ครับ เอาบอกเบอร์พ่อมา
ศูนย์ตุมาเบอร์เจ้าเบอร์หยัง
ศูนย์แปดสามสาม แปดหนึ่งหกแปดสองสอง นั่นบอกพ่อมา
แม่นแม่น
นั่นนะ โอ้ยเป็นลูกเท่ๆก็จำว่าได้
ค่อย บ่ค่อยจำเบอร์พ่อเด้อ
โอ้
ค่อยวันนี้
เอาขอให้ได้ขายได้พอมาเด้อ เอาเบอร์ไหมครับศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมาบ้านบางน้อยครับผมเอาครับผม เอานี่นี่ครับเอาคุณพ่อกับนั้นพูดไปเท่าไหร่คุณพ่อตัวเนี้ยของพี่ภาพเนี่ย
ครับหมื่นห้าพันครับ
เพิ่นเปิดไปหมื่นห้าพันเนาะเออเป็นแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
แม่สาว
เป็นราคารองเนาะ
สาวห้อง
อืม แม่สาวสีแดงๆได้จากเดือนแล้วพูดนี่พ่อ อ้วนดีเด้อเนาะ อืมเพิ่นเลี้ยงดีอ้วนตึบเลย
เป็นว่าเท่าไหร่
เพิ่นว่าเปิดไปหมื่นห้าพันพอนะ ของพี่ภาพ ไปต่อเอาเด้อ อันคุณพ่อคุณพ่อมันมีเบอร์พี่ภาพบ่เหรอ
ภาพภาพ ภาพ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามอีกก็ได้ดอก
เนี่ยมามานี่มานี่
เดี๋ยวหมอคุณน่ะสิ
หวดแล้ว
พ่อ หอยเอื้องเตี๋ยเอาว่าเป็นยังครับว่าเป็นยัง เปิดเปิดไปหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าตี
หมื่นห้าพันท่าน
หมื่นห้าพันห้าร้อยกว่าได้เหมือน
พ่อกับ
อีกคนละ
พ่อเชียนพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเชียนพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านนาฝายเนาะพ่อเนาะ
ตลาดนัดน้ำไฟครับ
มาจากตัวมือนะ
เอามาสามตัว
สามตัวแต่สองตัวนั่นเดียว ที่จองยัง
ยัง
โอ้ยังเนาะเอาตัวนี้ก้อนท่านนะ ตัวผู้ใหญ่นี่เท่าไรนี่
ตัวผู้ใหญ่กับพานไว้สิบหกห้าร้อย
ใส่เนื้อใส่เรื่องเนาะ
ครับความมันเป็นหัวโค้งขุนได้
อืมเป็น
อายุได้
โค้งมาได้แล้วเนาะ
ครับได้ขาดเนื้ออยู่นิดนึง
อืมโค้ง
ไปคุณไปคุณเอาสองหมื่นกว่า
ได้ได้โค้งแล้วก็เอาไปอัดยาเนาะอัดยาอัดอาหารเข้าไปอีกเนาะ
เอ้ยเบื้องหน้าเพิ่นนะ
เอาเบิกหน้าอย่างน้อยเถอะนะ
เอาหน้ารอๆขึ้นดูเอ
โอ้หล่อของเราอยู่
อโอ้ยโอ้ยจังแม่นหมื่นแหง
อันนี้ได้พ่อสาวน้อยนี่เด้อ
สาวน้อยน่ะเก้าพันครับ
สาวน้อยเก้าพัน
อืมก็ตามกันได้บ่ไก่ไปส่ง
ต่อตามได้บ่เป็นอย่างตัวแดงนี่เด้ผู้บ่าวน้อยนี่เด้
ตัวแดงผู้บ่าวน้อยสองพันปลายหมื่นน่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันเนาะตัวนี้เก้าพัน ตัวนี้หมื่นหก
หกพันห้าร้อย
มีหาร้อยน้ำหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย สูงหลายมาไหนคือพ่อตัวผู้ตัวนี้
ต่างว่าบ่ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่มั้งได้อยู่ได้ได้ครับได้ร้อยสี่สิบห้าได้
เนาะโค้งเขาได้แล้วเนาะ งัวก็แก่เติบงัวก็จิเป็นเกือบ เกือบปีกว่าแล้วมั้งนี่พ่อ
เอามันที่โซนสองแล้วล่ะ
ส่วนสองสิบเจ็ดเดือนสิบเจ็ดเดือน
อืม ยี่สิบเดือนได้ล่ะ
ได้แล้วเอาเอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอาพ่อ
ครับศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หกศูนย์แปดแปด
หกศูนย์แปดแปดพ่อเชียนเนาะเอาจะได้โทรหาแล้วครับผม โอ้วันนี้งัวเขาหลายนะพ่อเนาะ
ฮะ
วันนี้งัวเขาตลาดหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาพอสมควรในมือเนี่ย
อืมคึกคักได้ของพี่ภาพอ่ะ
เป็นตาสนามยิ้มได้อยู่
เออทรงคืออยู่ให้ได้ขายกันอยู่ได้ล่ะ
เขาเล่มากกับ
ครับมาอยู่ข้อของพ่อออดพ่อออดสวัสดีครับผม
อ๋อขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สายนอกด้วยนะ
หลายๆ
สายนอกแล้ว
บีบัตเตอร์ตีเนี่ยเหรอ คือเชลลี่
โอ้ยจักจะว่าไหนก็ว่าพิษว่ากัดไปซะละ
เออมันเป็นสีแดงๆกันเนาะคล้ายๆบีบเชลลี่เนาะสายเนื้อเนาะ แม่สาวจริงเหรอคือลูกหนึ่งแล้ว
บอบอมีลูกแล้วขาดลูกแล้วล่ะ
โอ้เอาเปิดเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
เปิดไว้พันหมื่นห้าพัน
เปิดไปหนึ่งหมื่นกับห้าพันเนาะต่อรองได้อีกอยู่เนาะพอเนาะ
เสียต่อละ
ลองเผื่อต่อ ครับผม
อ้าวอ้าวอ้าวฝันดีด้วยเนี่ย ถึงยงเขาเลย
บอกเบอร์ว่าล่ะ มีเบอร์วะ
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
แปดห้าสามแปด
แปดห้าสามแปดพ่อออดเนาะพ่อออดบ้านมอดินแดงครับเอาโทรหาเราครับผม เนี่ยครับ ผู้ใหญ่ออด
เอ็ดออดเสียกันว่าตับผู้ใจ
สูงสูงร้อยเท่าไหร่เหรอโอ้สูงร้อยเกือบร้อยสี่สิบได้นี่เนาะใหญ่เติบอยู่
ร้อยสามสิบว่าขาดหรอก
เออร้อยสามสิบขึ้น เนาะ เนี่ยครับลูกของพ่อออดครับ เป็นลูก เป็นชาโลเล่หรือเป็น บีฟเนี่ยครับสีแดงๆแบบนี้ครับผม ลูกผสมครับ เล่แต่เป็นสีแดงนะครับ
แล้วเงินเราเงินบ่ถือลอตเตอรี่เงินเราก็หลายอยู่แล้วเนาะ งวดงวดก่อนเราเราได้แปดแปดน่ะเราไปซื้อรถทุกหัวเนี่ย ซื้อหอยใต้ดิน รู้อยู่แล้วอาจารย์คนรู้นำเด้เนี่ย เนี่ย เราอยากซื้ออย่างเราอยากกินอย่างเราอยากให้ผู้ใดเราให้ วันที่นี่เห็นคือบอกสองล้านที่กันไป
โอ้โหดอก เรียกง่ายพวกดอกกำนัน ว่าตลาด
ครับ งัวใส่เนื้อครับผมใส่เนื้อเก็บไปเลี้ยงในพี่น้องเด้อเนี่ยเอาไปทับกับพายุเชาเล่ครับผม เอาพี่น้องโทรหาเราครับผม หวานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับแม่สวัสดีครับผม ได้มาสองตัวเนาะวันนี้พ่อ
ครับสองสามตัวน้อยๆครับ
โอ้แม่ลูกโคมหนึ่ง
แม่ลูกคมหนึ่ง
กับแม่ยังเกาะแม่สาว
แม่สาวครับอันนี้แม่สาวครับ
อืมตู้พูดตู้พูดตู้พูดแม่สาวเนาะ
เอาตัวพูดแม่ลูกครับ
โอ้นี่แม่สาวตีเนี่ย
ครับ
โอ้ อืม โอ้แม่สาว
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวพร้อมผสมด้วยเนี่ยพ่อ
แม่นครับ
ใหญ่เติบตัวนี้
แม่เติบแล้วพ่อผสมแล้ว
อืม สูงก็ร้อยสามสิบห้ามีแล้วเนาะ
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นเนาะเอาครับผม อืมเอาเปิดตัวตัวตัวแม่สาวเนี่ยครับเปิดตัวใด
เดียวหมื่นห้าครับ
ลองหมื่นห้าเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้อีกนะพ่อเนาะ
ได้ได้ครับ
ได้ครับเนาะ
ต่อรองได้อีก
อืม แข้งขาดีอยู่ออกสี
ดีดี
แดงแดงปนๆมันนั่นเนาะตัวใดอีกอยู่เนาะตัวใดอีกอยู่มีบังขายอยู่เนาะพ่อเนาะ อันนี้เด้แดงแดงนี่เด้เนี่ย
อันนี้แม่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดตัวใดครับพ่อ
สองหมื่นแปดครับ
ยี่สิบแปดสองหมื่นแปดพันนะ
สองหมื่นแปดพัน
เป็นลูกแรกนะพ่อเนาะ
ลูกแรกครับ
อืม พ่อมันขอเบอร์เนี่ยนะพ่อมัน
ครับได้ครับ
ครับ หามีคนบักนำนะพ่อมันเนาะ
ครับครับ
ลูกก็ดีเลยนะครับเนี่ยลูกดี
ลูกดี
ลูกดีนางนาดี
ลูกแรกครับ
เครื่องครบเครื่องทุกอย่างนะพ่อมันเนาะ
แม่นครับ มีตำหนินอก
อืม เนี่ยครับเบอร์พ่อหมานศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง
ครับ
กับอีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเนาะประมาณเนาะครับเอาครับผม ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นแปดพันเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกเนี่ยตัวนี้เนาะ เอาประมาณขอให้ได้ขายได้ครับเด้อขอบคุณครับ
ครับ
ครับ นี่มาอยู่กับพ่อของคุณพ่อ
เอาความตั้งใจ ตั้งใจ
โอ้เอา เอาคันอากาแฟกาแฟโอวัลติน นี่ ความตั้งใจขอบคุณครับแม่ครับผม
เอาหกพัน ถ้ามันได้เราปันน้องปันนุ่งไป
อืมในลูกปู่ครับกำลังต่อรองกันอยู่ครับเดี๋ยวจะถามเพื่อนไหน
ที่ให้เอาไปส่งผมที่อยากนัด
แม่ลูกกันหนาดีดีเลยเนี่ย
หืม ให้ยี่สิบสาม
อืม
เรากำลังขันหน่อยแค่ยุ่งเถอะ ให้ยี่สิบสาม ให้อย่างไรแท้
ที่ลูกขึ้นเตะจักที่ลูกขึ้นเตะที่ลูกขึ้นเตะขึ้นเลี้ยนนี่นี่
จะอีแลน เอาเหรอ มันสุดแน่
นะครับมันกำลังต่อรองกันอยู่ครับ
ยังก็ ฮะ
จากทุนนี่อย่างดอกให้เจ็ดพัน
ให้ใจยังพ่อ
มันเงี้ยวใจหนาแล้วสิเนี่ย ลูกกินนมน่ะ
ให้กำไรจาก
ขอบคุณ
เอาละได้แล้วละ
หกร้อยเจ็ดร้อยนะเอา
ก็ลุ้นก็ลุ้นได้แล้วละบันน้องไป
บ่บ่ได้ เขา
ข้าพเจ้า
เอาอีหลีเจ้าเจ้า
ได้กำไรไม่พอสามพัน
โอ้โห
ข้าพเจ้าจะเอาคนละพันห้าหักค่ารถออกพันหนึ่งเหลือคนสอง
ลูกเบาแล้ว
บ่ได้อีหลี
พัน
ลูกเบาก็ยังอันนั้นอยู่ ว่ากันเท่าไหร่บุนี่ลูกเบายังกินนมพี่น้องเอ้ยเนี่ยของแท้เลย
เอา
งัวตัวใหญ่ครับงัวตัวใหญ่เรามันก็เลยต้องเบิ่งไกลๆ
ประมาณประมาณคนก็ต่างกันนะ
นี่ครับงัวตัวใหญ่เราจะถามราคาเพิ่นให้ครับเพิ่น เท่าไหร่
เอามามามาซื้อ ผมว่าหนึ่งความยังว่าถึงไม่แตกนะถึงไหนก็ดีดีดี เอาละ ข้างหน้าก็ที่ได้ก็ได้
ไปเฮ็ดตัวเฮ็ดหยังนี่ อืม
ครับเพิ่นขายกันแล้วครับพี่น้อง ขายแล้วเดี๋ยวพ่อบุญเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เนี่ยเปิดเท่าไหร่ตัวเนี่ย
กับเพิ่นต่ออยู่เพิ่นให้ สาวเจ็ดแล้วมันบ่ได้กำไรเพราะหยัง
โอ้แล้วพ่อจะขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมอยากได้อยากห้าร้อยซื้อนะครับ
อยากได้สาวเจ็ดห้าร้อย
ครับ
เอาเอาเอาว่ากันไปเอาตกลงได้เราใกล้กันแล้วล่ะครับ
บ่ได้เบิ่งที่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
บ่ได้เบิ่งที่ลักปล่อยหลุมรถออก
เออเออ เจ้าของงัวอยากได้อยากได้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ยางอ้อมไปทางนั้น ยางอ้อมไป
ได้คนให้สองหมื่นเจ็ดเอา
แปลงเปลี่ยนน่ะเปลี่ยนอย่างมันรวยเพียง
ยางอ้อมไปทางนั้นเปิดหลุมรถออกแล้วมันก็
เอาพ่อเชียน
ฮะ
สองหมื่นเจ็ดเดี๋ยวที่เอาอ่ะ
ครับให้เราทำไมเราขอเราเราได้กำไรแล้วล่ะ
เออ อันนั้นที่เอาเท่าไหร่ก็อันนั้นที่เอาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ได้หักบ่นั่นเอา
เราก็ดันอยากได้เราอยากได้สามร้อยละ
นั่นเอา
เออเอาเอา
วาน่ะกับน้องเอาอย่างน้ำสามร้อยสั้น
ได้ ได้ดีอะได้พันเดียว บอกตรงเลย
ก็ ก็ปั่นกันไปผู้ได้แล้ว
เอาเอาได้อยู่
ราคารถเด้อราคา
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นที่ขึ้นแห่มาที่เมื่อกี้เพิ่นเว้ายังไงวะเมื่อกี้เนี่ย
อย่างเด้อ อืมนวันด้วย
ห้าร้อยที่สามร้อยก็
อืมเราจะเอาเอาให้เจ็ดพันสาม
พอสามร้อยซะละ
เอาขออีก
พอได้ไปเฮ็
ร้อย
สามร้อย
ดตัวแล้วก็เฮ็ดนั่นเนี่ย
เอาเอา ได้อยู่ดอกเอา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 
ว่า
หนึ่ง
เอาจะให้
ห้อย
อึบ
เสมอเด้อให้
น้ำกัน
อึบ
เสมอเด้อ
ห้อยน้ำกันอย่างกัน
อืมก็แบ่งกันไปกินนั่นแหละ
ซื้อนะ
เออเอาบรรยากาศต่อรองครับ
ถ้าลังเทื่อขายให้หมูน่ะเขาซื้อได้ไม่ได้ถือเขาก็ขายเพิ่นถือไปคือว่าแบ่งกันไปกิน
ต่อยอดเนาะพ่อ
งวดหลังเห็นรถกันมาปุ๊บมาเร็วมาเร็วเต็มหน่วยปั๊บ บ่
บ่บ่ส่งดอก
เบาไป ไปเอาไปก็ได้
รถเราก็บ่เบิดเราเว้า
เอาไปตรงไปแห่งดีเงินอยู่น้ำเมียบ่
อืมนั่นน่ะ
ได้ก็ไปเซ็นแล้ว
เงินอยู่บ้านน่ะวะดิ
เออเซ็นแล้ว
เอาได้อยู่ดอกครับได้อยู่ดอกพ่อเอา
เงินเราเต็มกระเป๋าอยู่
เอาอึบ
โอเคเจ็ดพันส่วนส่วนนะได้แล้วก็ปั่นน้องปั่นนุ่งเจ้าเทาะ
เอาสามร้อยเอา
นั่นคือคนขี่สูงก็ได้แล้วอ่ะ
ติดกันอยู่สามร้อยครับ
จูงแขนแล่นออกไปถนนเลยล่ะไปฮอดกลางถนนสุก
ติดกันอยู่ห้าร้อย
เมื่อวานตัว
ใจรถไงเนี่ย
<laughs>
กระบะบ่เอาเอาถีบล้อรถ
ตาสูยังมาเบิ่งอยู่เด้อนะ
เออเอาเอา
ค่อยแจบ
นั่นน่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วนั่นครับตามวาดนั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย ในที่สุดเจ้าของวัวก็ใจอ่อน <laughs> เอาเอา
คนเทก็ใจอ่อนปีนขึ้น
คนซื้อก็ใจอ่อน
ปีนขึ้นไป
อันอันพ่อเชียน คนซื้อจะไปตายเอาดาบหน้าดิพ่อเชียน
ขึ้นมาเพิ่งได้
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเชียน
ครับครับ
คนซื้อจะไปตายเอาดาบหน้าเหรอ
ใต้ดาบหน้า
<laughs> หมันอยู่ดอกหมันอยู่เอาเอาครับโชคหมันนะครับเด้อว่าเด็กกันมวนๆครับผม
เบิ่งมันดูดนมเดียว
ได้กันแล้วครับได้กันแล้ว
อ้าวลูกแท้อยู่ว่าลูกครับเนาะ
สาวเจ็ดครับสาวเจ็ด
กันไงป่านนี้มันจะ
ได้แล้วล่ะ
มันดูดนมให้เบิ้งที่แล้วมันค่อย
ของของแท้แล้วนะครับนี่ครับขายกันแล้วครับพี่น้องเอา
มันค่อย มันค่อยมั่นใจ เมื่อนึงซื้อลูกประมาณที่เดือน
บรรยากาศต่อรองกันครับพี่น้อง
เอาไปลงรถเขาก็ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พอลุงเอามา
เอา เอาพ่อเชียนนะครับให้หมานเด้อพ่อเชียนเด้อ
มันก็บ่กินมันฮอดมือแหลงหนุ่มแม่ใส่กะยางอยู่
ไปข้างหน้ากันให้มันหมานอีกซกๆ
บัดนี้พอมันได้ที่ ไปโทรหามันอยู่ได้หรอ
นี่ครับของพระสุอีกคันตัวหนึ่งครับ เพิ่นเอาจอดเอาไว้เนี่ยเป็นเป็นสายเนื้อมั้งครับเนี่ยเป็นงอตัวแม่
เขาก็บ่มีเงิน
สายเนื้อสายขุนพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามราคาเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ยอ้วนดี ถ่ายเบิ่งก่อนครับเบิ่งเพื่อนๆไปก็ได้ครับพี่น้อง สำหรับคนมักงัวครับผม นี่ครับ เอาคุณพ่อเนี่ยของเจ้าของคุณพ่อแล้วเปิดตัวไหนพ่อตัวเนี่ย
ครับ ครับ เปิดสองหมื่นสองครับ
มันเป็นงัวสายเนื้อติพ่อ
ครับ
เออตัวบักใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อบอกเบอร์ว่าเรื่องเปิดราคาไปฟังซื้อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกสามเอ่อพ่อสุชลกาครับ
หนึ่งศูนย์ อ้าวของพ่อพ่อสู้เนาะ ครับผมโทรหาเราได้นะครับเนาะอยากได้แบบไหนร้อยใดเนาะสั่งก็ได้เนาะ
ครับครับ
ใครไม่ได้ตัวนี้ก็สั่งเอาอีกเนาะอ่ามีทุกอย่างสมมากเป็นสาย
ครับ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 
สายสายเนื้อเนาะ
ครับ
สายเนื้อสายขุนเนาะพ่อเนาะเอาโทรหาเรานะครับเด้อ
ครับ
เนี่ยครับใหญ่นะเปิดไปสองหมื่นสองครับพี่น้องให้ต่อรองได้อีกอยู่ตัวเนี้ย ใหญ่ เป็นราคาเปิดเด้อครับพี่น้องเด้อโทรหาเราเอา มาพอพอพงพอพงสวัสดีครับผม
มาวัดทว่า
มาจากตัวมาเนี่ยพ่อ
มาหาโตครับ
สมมติว่าเขาไป
อันสาวนี่เด้เนี่ยงามๆนี่เด้
สาวนี่ขายแล้วนะขายพอแล้ว
ขายแล้ว ขายแล้วตี
ครับหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ หมื่นสองพันห้าร้อยนี่เด้ตัวผู้นี่เด้
นี่ก็เสียเชียนแล้วที่เอาหมดนี่นะสามตัวน่ะ
โอ้เป็นจะเอาแล้ว
สองหมื่นร้อยสองหมื่นนึง
จากตัวเนี่ย
สาม
โอ้สามตัวสองหมื่นเอาครับครับขายได้ขายหมดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ได้ขายดีตัวมือนี่เนาะ
ยังใจเขียวล่ะเดี๋ยวตั้งนาน
โอ้ยเขียวเท่าไหร่นะสาวนั่นน่ะ
เขียวมันน้อยๆละ
เออหมื่นน้อยๆเอาครับครับ โอ้นี่เพิ่งขายหมดแล้วเนี่ยถูน้อยๆสามตัว ขายสองหมื่นที่สามตัวเนี่ย
สองหมื่นร้อยสองหมื่นนึงวะ
อืมก็นู้มีกระตัวใหญ่เนาะ เอาเพิ่นเหมาหมดแล้วครับพ่อเอารถ เพิ่นขายยกชุดเนาะอืมตัวน้อยตัวใหญ่ค่ากันไป
ตัวน้อยน่ะก็บ่น้อยเด้อเนี่ย
ตัวนี้ก็ในในถือไปนอนอยู่เนี่ย
เออก็ใหญ่ดอกคู่เนี่ย
อืมน้องคู่นี่ไง
น่าได้ตัวละแปดพันตัว ก็ได้แล้วตีให้ตัวละ
<laughs>
นั่นนะหกพันกว่านึง
เออ ใส่กันเอาวะเดีย
สามสิบแปด
โอ้งามเลยตัวนี้เนาะหกพันก็พอซื้อนะ
พันเจ็ดร้อยตัวละตัว
พอซื้อเยอะเนาะหกพันน่ะเนาะ ซื้อไปเก็บนะพ่อเนาะ
เจ้าเจ้าซื้อหลายคนนี้คนเดียว
นั่นแล้ว
หอมเป็นตัวแจ้ดีนะ
อืม เอาครับนี่ตัวหนึ่งควายงามครับพี่น้อง ของพ่อหอยอึง สถานะเป็นยังไงเนาะนี่เนาะเดี๋ยวจะถามเพื่อนให้ได้พี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ ผู้เบางามนั่นแหละเนาะ อืมเนี่ยครับถ่ายให้เบิ้งครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งเลยครับเด้อถ่ายตลาดครับพี่น้องงามๆ ครับงัวแม่ ควายครับควายควายตัวเมียครับพี่น้อง นี่เนี่ยเรามักมากกล้องพี่น้องเบิ้งดู เนี่ย ครับมาพ่อกับพ่ออึ้งเนี่ยครับเจ้าของเพิ่นมาแล้วพ่ออึ้งสวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้ของพ่ออึ้งเนาะนี่เนาะ มันเป็นยังไงคือเป็นอ่างล้างที่เนี่ย
ครับมันได้เจ็ดเหรียญที่เข้าแปดเหรียญแล้วครับ
โอ้มันเจ็ดเดือน
ครับ
ท้องท้องกับพ่อไหนเนี่ยพ่อ
พอทับแต่ว่าตัวใหญ่ได้พอมันก็ได้พอมัน
โอ้พ่อกับพ่อพ่อพันทับเนาะแต่ตัวใหญ่
ครับพอพันเขา นั่นอยู่
เจ็ดเดือนแล้วที่พ่อ
ครับ
อืมเป็นงอแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่ออึ้งบอกเบอร์เนี่ยนะ
ครับศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกสาม
แปดหกสาม
สามเก้าหกหนึ่ง
สามเก้าหกหนึ่ง
ครับ
พ่ออึ้งปุ๊บเปิดเปิดเท่าไหร่ลืมถาม
เปิดไว้ยี่สิบห้าพันครับ
เปิดไว้สองหมื่นห้าพัน
ครับ
เอาโอเคครับเนี่ยของพ่ออึ้งนะครับเด้อท้องเจ็ดเดือน
ครับ
ท้องกับพ่อพันธุ์บ้านบ้าน
ถ้าบ่ท้องเอาขึ้นเลย
ถ้าว่าท้องส่งคืน สองหมื่นห้าพันเนาะพ่ออึ้งเนาะ
ครับ
พ่ออึ้งรับประกันนะครับเด้อเนี่ยครับเอา เชื่องไหนนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเอาเนี่ยครับ เราอ้วนตึ๊บเลยสองหมื่นกับสองหมื่นกับห้าพันต่อรองอีกเนาะพ่ออึ้งเนาะ
ครับ
เอาครับผมขอบคุณครับพ่ออึ้งครับ
ครับครับ
แมนอยู่แปดพัน ครับพี่น้องวันนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน นาฝายไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ